ลองคิดดูสิ คุณกำลังนั่งคุยกับเพื่อน แล้วจู่ๆเขาพูดถึงเหตุการณ์หนึ่งในวัยเด็ก คุณรีบบอกว่า เฮ้ เราอยู่ตรงนั้นด้วย จำได้เลย แต่เพื่อนกลับยืนยันว่า นายไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ คุณหัวเราะขำๆ คิดว่าเขาคงลืม แต่พอค้นรูปเก่า เปิดสมุดบันทึก กลับพบว่ามันจริง คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยสักนิด แล้วภาพที่จำได้ชัดเจนขนาดนั้นมาจากไหนกันแน่ สิ่งนี้เรียกว่า FalseMemory ความทรงจำเท็จ หนึ่งในปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่พิสูจน์ว่า สมองของเรานั้นไม่ได้เก็บความทรงจำอย่างที่เราคิด หลายคนมักเชื่อว่าความทรงจำคือบันทึกภาพอดีต แต่ในความเป็นจริง สมองเราไม่ใช่กล้องถ่ายรูป มันคือนักเขียนนิยาย ที่คอยเรียบเรียงเรื่องราวจากเศษข้อมูลเล็กๆ แล้วแต่งเติมให้สมบูรณ์ ทุกครั้งที่เราระลึกถึงอดีต สมองจะเปิดแฟ้มความทรงจำ หยิบภาพบางส่วน กลิ่นบางอย่าง หรือเสียงบางช่วงมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน เหมือนพินจิ๊กซอว์ แต่ชิ้นส่วนบางชิ้นอาจหายไป และเมื่อมันหายไป สมองเราก็แต่งมันขึ้นมาเอง นักจิตวิทยาอลิซาเบธ ลอฟตัส คือคนที่เปิดโปงความลวงของสมองเราได้ชัดที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ปี หนึ่งเก้าห้าห้า เธอทำการทดลองชื่อว่า Lost in the Mall Experiment เธอให้กลุ่มทดลองอ่านเรื่องราวจากวัยเด็กของตนเอง ซึ่งครอบครัวช่วยยืนยันว่าเรื่องจริงทั้งหมด แต่มีหนึ่งเหตุการณ์ที่เธอแต่งขึ้น นั่นคือ ตอนอายุ ห้า ขวบ เคยหลงอยู่ในห้าง กว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผู้เข้าร่วมทดลอง เชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง พวกเขาจำได้แม้กระทั่งกลิ่นห้าง สีเสื้อพนักงาน และน้ำเสียงของแม่ตอนเรียกหา ทั้งที่ทั้งหมดนั้นไม่มีอยู่จริง สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองพวกเขาเติมเรื่องราวให้สมบูรณ์ เพื่อให้ทุกอย่างดูมีเหตุผล แต่คำถามคือ แล้วความทรงจำจริง ๆ ของเราเชื่อถือได้แค่ไหน มีกรณีมากมายที่พิสูจน์ว่าความทรงจำของคนเราอาจทำร้ายกันได้ ในศาลยุติธรรมของอเมริกา เคยมีผู้ต้องขังหลายสิบคนถูกตัดสินจำคุก เพราะพยานจำหน้าได้ แต่ต่อมาเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ กลับพิสูจน์ได้ว่า พวกเขาบริสุทธิ์ และสิ่งที่ผิดพลาดคือ ความทรงจำของพยานนั่นเอง สมองเราทำงานซับซ้อนมากกว่าที่คิด เวลามีบางสิ่งเกิดขึ้น สมองจะบันทึกเป็นชิ้นเล็กๆ กระจัดกระจาย บางส่วนอยู่ในสมองส่วนฮิปโปแคมปัส บางส่วนเก็บในอะมิกดาลา ซึ่งเกี่ยวข้องกับอารมณ์ เมื่อเราระลึกถึงอดีต สมองต้องเรียกข้อมูลเหล่านี้กลับมารวมกัน และในระหว่างกระบวนการนี้เอง มันอาจแต่งเติมบางส่วนโดยไม่รู้ตัว ยิ่งเราเล่าเรื่องนั้นบ่อยเท่าไหร่ ความทรงจำก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะทุกครั้งที่เราเล่า สมองจะจดจำเวอร์ชันล่าสุดแทนของเดิม แต่ความทรงจำเท็จไม่ได้มีแต่โทษเสมอไปนะครับ ในบางกรณีมันคือกลไกป้องกันตัวของสมอง เช่น ผู้ที่ผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจอย่างอุบัติเหตุหรือความรุนแรง สมองอาจลบบางส่วนของความทรงจำออก หรือแทนที่ด้วยภาพที่เบาบางลง เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ ราวกับว่ามันพยายามเขียนตอนจบใหม่ เพื่อไม่ให้เราจมอยู่กับความเจ็บปวด อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Mandela Effect เป็นตัวอย่างของความทรงจำเท็จระดับหมู่ มันเริ่มจากผู้คนจำนวนมากจำผิดเหมือนกัน เช่น หลายคนเชื่อว่าเนลสันแมนเดลาเสียชีวิตในคุกช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ทั้งที่ความจริงคือเขาออกจากคุกในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และกลายเป็นประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้ หรือกรณีในวัฒนธรรมป๊อป เช่น คนจำนวนมากจำว่าโลโก้คิดแคทมีขีดกลางระหว่างคำว่าคิดกับแคท แต่ความจริงแล้วไม่มีเลย คำถามคือ ทำไมหลายคนถึงจำผิดเหมือนกัน นักจิตวิทยาอธิบายว่า มันคือการแพร่กระจายของข้อมูลผิดพลาด รวมกับการเติมช่องว่างของสมอง เมื่อเราได้ยินคนอื่นพูด เราก็เริ่มเชื่อว่าเราก็เคยเห็นแบบนั้นเหมือนกัน สุดท้ายมันกลายเป็นความจริงในหัวเราไปโดยไม่รู้ตัว ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วสิ่งนี้สะท้อนว่า สมองมนุษย์นั้นทรงพลังเกินคาด มันสามารถเปลี่ยนความจริงได้ด้วยความเชื่อ สามารถสร้างความทรงจำได้ด้วยคำพูด และสามารถลบความเจ็บปวดได้ด้วยเรื่องแต่ง ดังนั้นบางทีสิ่งที่เราคิดว่าจำได้ อาจเป็นแค่เรื่องที่สมองแต่งขึ้น เพื่อให้เรารับมือกับชีวิตได้ง่ายขึ้น ความทรงจำเท็จจึงไม่ใช่แค่ข้อผิดพลาดของสมอง แต่มันคือหลักฐานว่ามนุษย์เรานั้นมีจินตนาการ และบางครั้งความลวงก็อาจช่วยให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปได้จริง ๆ
อยากรู้เรื่องต่อไปไหม กดไลค์และติดตามช่องเหมียวอยากเล่ากันเลย รับรองมีเรื่องสนุกสนุกๆรอคุณอยู่ทุกคลิป และเจอกันในคลิปหน้าครับ